สวัสดีค่ะนักเรียน อย่า
ทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนั่งลง
ขอบคุณค่ะคุณครู
วันนี้ชั่วโมงภาษาไทยนะคะ ชั่วโมงภาษาไทยเราจะมา เรียนทบทวนในรอบที่แล้วนะคะ ก่อนอื่นในการอ่านหนังสือดูนะคะ สิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องรู้คืออะไร อันดับแรกที่เราท่องทุกวันคืออะไรคะ พยัญชนะ พยัญชนะที่เราท่องทุกวัน ท่องยังไงคะกอไก่อ่านว่า ไหนลองท่องให้ครูฟังแถวหนึ่งดังๆ ขอไข่ขอ คอขวดขอ คอควาย
คอคนคอ คอระฆังคอ
หยุด เสียงที่นักเรียนอย่างเงี้ยเก่งมากเลยค่ะ เราท่องทุกวันเรารู้อยู่แล้วนะคะ อีกอันหนึ่งเริ่มต้นเวลาเราจะอ่านเก่ง เรารู้พยัญชนะ รู้อะไรอีกลูก สระสระท่องทุกวันอ้าวท่องให้ครูฟังสิคะสระเร็วๆค่ะสระอีสระอีสระอึสระอือสระ
สระอูสระเอสระเอสระแอ
สระแอสระ
โอสระ
โอเค เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเอง ทีนี้มันจะมีสระที่ผสมกัน เดี๋ยวทวนก่อนเล่นเกมผสมคำนะคะ สระอันนี้สระอะไรคะ A มันอยู่ตรงไหน ข้างหน้า สระอะไรคะ E มีขีดอยู่ข้างบน ตัวอะไรคะ ยอยักษ์อยู่ข้างหลัง ที่คุณครูสอนคือ A E ยอเอาพูดตามครูค่ะ A E ยอ A E ยอรวมเรียกสระเอีย พูดตามครูค่ะ เอาใหม่ค่ะ A E ยอ A E ยอรวมเรียกสระเอีย ตามครูนะคะ เอีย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 นะเอียเฮ้เอาใหม่อีกรอบนึงนะคะ เพลงอย่างนี้ให้เราจำสระเอีย วันนี้จะให้เพลงสระเอียพร้อมกันนะคะ1 2 3 A E ยอ A E ยอรวมเรียกสระเอีย เอียเอียเอีย เอียเอียเอีย เอียเอียเอียนะเอีย เฮ่ให้เฮ่อย่างนี้ด้วยนะคะเอาอีกรอบหนึ่งทำท่าด้วยนะคะจะได้จำพยัญชนะว่าสระผสม นะคะอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม เอ อียอ เอ อียอรวมเรียกสระเอีย เอียเอียเอีย เอียเอียเอีย เอียเอียเอียนะเอีย เฮ อันนี้จำได้อย่างสระผสมสระอะไรวันนี้สระเอีย ทีนี้ครูจะ ให้ตัวแทน3คน อ่ะพี่ลูกรู้เลย3คนนี้จะรู้เลยว่าเราจะอ่านยังไม่ค่อยเก่งใช่ไหมลูกอ่ะครูจะให้มาอยู่ในตะกร้า พยัญชนะ สระกะตรงกลางตัวสะกด ตัวสะกดใครตัวสะกดเราตัวสะกดใช่ไหมเราเป็นพยัญชนะไอซ์เป็นสระใช่ไหมอ้าวแต่ละกลุ่ม คิดคำให้เขาเลือก แล้วมาอ่าน คิดคำเอาคำแค่คำที่มีพยัญชนะกับสระเท่านั้นเขาเรียกว่า มาตราตัวสะกดแบบไหนคะมีแค่พยัญชนะกับสระ แม่กอ กาที่เราเรียนไปรอบที่แล้วแม่กอกานะเอาแม่กอกากลุ่มละ2คำ อ่ะ กลุ่มอ่ะเอากลุ่มนี้บอกเตรียมหา
ใจ
อ้าวใจเอาสะกดให้เพื่อนด้วยใจอะไรคะ จอเอาหาจอจานหาจอจานจอจานจอจานสระอายไม้ม้วนเรามีตัวสะกดไหมเราไม่มียังไม่ต้องใช้เรามาช่วยเพื่อน มาช่วยเพื่อนหาพยัญชนะลูกเร็ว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 นี่พยัญชนะสีดำพยัญชนะสีดำช่วยหาจอจานเร็วหยิบออกหยิบออกเร็วจอจานอยู่ไหนจอจานอยู่ไหนสระอายไม้ม้วนอยู่ไหน สระอายไม้ม้วนอยู่ไหนไอ้เร็ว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 อุ้ยง่ายๆเองนะเนี่ยสระอายไม้ม้วนมีไหม เร็ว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  มีไหมสระอายไม้ม้วนหายเหรอ ตายแล้วสระอายไม้ม้วนใครขโมยของคุณครูไปเนี่ย เอามาเอ้ยมีสิมันจะเอ้ยมีสระโอ สระอายไม้ม้วนหายอ่ะเอาใหม่ขอใหม่ เอาที่ไม่มีสระเอาอันอื่นสระอายไม้ม้วนหาไม่เจอ เร็วคิดแม่กอกาเอากลุ่มนู้นแล้ว บอ เอาสะกดสิบอสะกดยังไงบอโอโบเอาบอบอหาบอใบไม้ เร็วๆเอาสัก4คำพอกลุ่มละคำ บอใบไม้เร็วๆลูก เอาสระโอไปยืนเลยสระโออยู่ตรงไหนไอ้ไปถือเลยลูก เอาถือชูเอาสีแดง ถือไว้เดี๋ยวรอบอใบไม้ให้เพื่อนอ่าน เอาพยัญชนะมันเยอะเจอยัง เจอยังลูกเร็ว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 ช่วยกัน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 โอ้ไอบอยอยู่ไหนเนาะไอบอยอยู่ไหนเนาะบอใบไม้อ่านว่าอะไร บอใบไม้อ่านว่าบออบอเจอยัง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว บอใบไม้มันมีครบทุกตัวนะทำไมบอใบไม้หาไม่เจอนี่หรือบอใบไม้ครูหายอีกเนี่ย ไม่ใช่มั้ง ไหนไหน อ้าวทำไมไม่เจอนี่ฮะ เอามาช่วยเพื่อนหาหน่อยเร็วเร็วเร็ว โอ้ยพยัญชนะต้องเยอะหาไม่เจอเว้ย เร็วเร็วเร็วอย่าจะเล่นคำอื่นแล้วเอาเปลี่ยนก็ได้ เปลี่ยนก็ได้ อ้าวเอาตัวนี้ก็ได้ไปถืออ้าวอ่าน ถือสีหัดผิดด้านเอายังไงยืนยังไง เอายืนยังไงยืนยังไงให้เพื่อนอ่าน อ่านว่าอะไรคะ เอาสะกดยังไงคะ อ้าวเหน่งพูดมั่งเหน่งพูดเหน่งถือตัวอะไรพูดดังๆลูกจอ ไหนโออ่านรวมกันว่า โจ อย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะ อ้าว เอาใหม่ เอาใหม่ขออีกคำหนึ่ง เอามีตัวสะกด เอามีตัวสะกด ตรงมาตรา เอาเร็วคำว่าอะไรลูก คำว่าอะไรเร็วๆอย่าคิดนาน คิดเร็วคำว่า เกะฮะ อ้าวถือเลยคำว่าอะไร รูป
ลูก
รูปอ้าวสะกดรูปรอ อู บอ
ปอ ลูก
ปอปอรูปใช่ไหมอ้าวรูปอ้าวหารอเรือหาสระอูหา ปอปาเอาเร็วลูกเร็ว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 อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาฝึกสะกดคำให้สามคนเนี้ยที่ยังอ่านไม่ค่อยเก่งเนี่ย มาฝึกหยิบแล้วก็ฝึกอ่านพาเพื่อนเล่นได้นะคะพาเพื่อนเล่นได้ เร็ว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 ปอปาปอปารอเรือรอเรือสระอูสระอู
ไหนไหนสระอูเองอะ ไม่อันนั้นมันสระอุ
เจอแล้ว สระอูเหมือนอะไรเหมือนขอไข่ใช่ไหม
ค่ะ
เจอยังปอปาเจอยังเอามาช่วยเพื่อนหาสิ อ้าวเร็วเร็วเร็ว
เออนั่นแหละสระอู
นี่ก็ เอาไหนลูกปอปาเร็วเร็วช่วยเพื่อนหาเร็ว
แล้วต่อไปปอปาปอปาหนึ่งหนึ่ง
เอาอ่าง เอารูปไม่เจอเอาตัวอื่นก็ได้เอาเร็วเร็วเร็ว
หนึ่งปอปาปอปา ปอปา
อ้าวไป เอาเน่งช้ากว่าเขาอีกเราเรือเราเรือ นี่ไงเอ้ยไม่ใช่เว้ยเอาเร็วเร็วเร็วรอเรือเน่งไม่รู้จักรอเรือเหรอเร็วเร็วเร็ว
รอเรือหนึ่งหนึ่งรอเรือ
เน่งเร็วเร็วมาช่วยเพื่อนเร็ว มาช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว อ้าวเร็วเจอยัง เอาถือแล้วไปยืนตามตำแหน่งรออะไรรออยู่ตรงไหน รออยู่ตรงไหน ถือไว้เอารอสระอูอยู่ตรงไหน เอ้ยหันสีไหนหันให้เพื่อนดูสระอูอยู่ใต้แล้วปอปาตังอยู่ฝั่งไหนตังไปอยู่ข้างหนึ่งเอาช่วยเพื่อนดู อ้าวสะกดทีนี้สะกดนั่งลงนั่งลง เอาสะกด ค่ะ อ้าวเพื่อนที่ถือลองสะกดตามเพื่อนใครถือตัวไหน ถือพูด เหน่งพูดสิลูกเหน่งถือตัวอะไร รอ ไหนอู ปออ่านว่า รูปเอาเก่งมากปรบมือให้ตัวเองเอาเก็บปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อันนี้สามคนนี้อยู่ในกลุ่มเด็กพิเศษนะคะก็เดี๋ยวจะฝึกให้สะกดแบบนี้นะคะก็จะได้จำพยัญชนะเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่า ถ้าเราจะอ่านหนังสือเก่งเราต้องรู้อะไรคะ พยัญชนะรู้สระละและรู้ตัวสะกดมันมีแถมอีกอันหนึ่ง มีอะไรอีกคะวรรณยุกต์นะคะบางเช่นคำว่าอะไรลองสะกดที่มีวรรณยุกต์ให้ครูซิคำว่า อะไรคะ คำว่าอะไร วรรณยุกต์คำง่ายๆบะฮะ อะไรคะ บ้านอ้าวเก่งมากบ้านอย่างเงี้ยคำว่าบ้านก็สะกดว่าอะไรคะบอ อานอบ้านไม้โท บ้านอ้าวนั่งที่ได้ทีนี้ ครูจะให้ ทบทวน ลูกเต๋ามหัศจรรย์ นะคะ ลูกเต๋าไปหาคนไหน คนนั้นอ่านออกมาอ่านให้เพื่อนฟังคำง่ายๆนะคะในมาตราตัวสะกดที่เราเรียนไปนี่แหละนะคะ ตัวสะกดทบทวนก่อนทบทวนตัวสะกดมีกี่มาตราลูกกี่มาตราก่อนสรุป มีกี่มาตราคะ8มาตราแบ่งออกเป็นมาตราตัวสะกดแบบ ตรงมาตรากับไม่ตรงมาตราตรงมาตรามีอยู่กี่แม่ลูก4แม่4แม่4แม่มีแม่อะไร กงกลม เกยเกิลใช่ไหมอ้าวทีนี้ลองหยิบของตัวเองมาอ่าน อ้าวหยิบ เลยค่ะ หยิบเลยอันไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นของตัวเองอ้าวหยิบแล้วออกไปข้างนอกเลย หยิบแล้วไปยืนข้างหน้าเลย หยิบไปเลยค่ะหยิบไปยืนข้างหน้าไปนำเสนอ
อันไหนก็ได้
นำเสนออ่านให้เพื่อนฟัง อันนี้สองคน เชิญค่ะ เชิญค่ะทีละกลุ่ม กิ่งได้อะไรอ่านให้เพื่อนฟังได้อะไรมาตราแม่อะไรลูกอ่านให้เพื่อนฟัง อันนี้เป็นอะไรคะ เป็นลูกเต๋ามหัศจรรย์นะคะมาตราแม่ กอกาดังๆอ่านให้เพื่อนฟังไหนไม่อยู่ไหน มาตราแม่กอกา คือ
คำ
คำว่าอะไรอ่านเลยคำแรกคำว่าอะไร เอาอ่านให้เพื่อนชูให้เพื่อนดูเอาเราจะเอาคำไหน
สตรอเบอรี่
เอา ชูสิชูให้เพื่อนดูคำว่าอะไร สตรอเบอรี่เอาคำว่าอะไรอีกหมุนหมุนพลิกพลิกแล้วชูอ่านให้เพื่อนฟัง
เรือ
อ่านตามเพื่อน
เรือ
ต่อไป
หมี หมี
คำว่าอะไรอีก
แกะ แกะ
เก่งมากปรบมือใครจะออกมาเอากลุ่มละสองคนกลุ่มนู้น เอากลุ่มนู้นข้าวออกมา ข้าวออกมา ข้าวออกมา
เรือ เรือ เวลา
ชูชู
แกะ แกะ
ชูชู
หมี หมี สตรอเบอรี่
อะไร อ๋อเหมือนกันเลยอันนี้คำเหมือนกันใครที่ไม่เหมือนเพื่อน ใครที่ไม่เหมือนเพื่อนอ้าว นำเสนอมั่ง เมื่อกี้คำที่เพื่อนอ่านเป็นคำแม่อะไรลูก แม่อะไรแม่กอ กาคือมีแค่พยัญชนะกับสระใช่ไหมคะเราจะรู้วันนี้แม่กอกานะคะอ้าวคำว่าอะไรลูก สองพยางค์ปูอะไรปู
ปลา
ปรูปลาคำว่าอะไรอีกพ่อแม่
พ่อแม่
พ่อแม่เก่งมากอ่านตามเพื่อนด้วย ปู่ย่าหมุนหมุนหมดยัง
หมีหมา
เก่งมากปรบมือให้เพื่อนหน่อย ทีนี้ที่ครูให้ทำเมื่อกี้เป็นคำมาตราตัวสะกดแม่กอกาง่ายไหม ง่ายง่ายยังไง ทำไมง่ายง่ายกว่าเขาเลยเพราะอะไร มันไม่มีตัวสะกดมันมีแค่พยัญชนะกับสระแต่ทีนี้ ลองเอาคำที่มีตัวสะกดที่ครูแจกการบ้านให้ไปที่กำลังทำอยู่เนี้ย ใครได้แม่อะไรออกมานำเสนอ มาตราแม่อะไรออกมานำเสนออันนี้ค่ะที่ทำอันใหม่เนี่ยที่ครูแจกให้ เป็นการบ้านเนี่ยออกมาเลยค่ะ อ้าวใครได้แม่กกเชิญ แม่กกตรงมาตรา มีไหม แม่กงแม่กงแม่กง ใบหมอนเชิญค่ะแม่กง อ้าวใครได้แม่กลม ใครได้แม่กลม ใบหมอนออกมาค่ะแม่หมอนได้แม่อะไร แม่กงเอามาแม่กลมกิ่งได้แม่กลมไปใครอีกคะ แม่กงไป ยังไม่ต้องพับเป็นลูกเต๋าก็ได้ แม่อะไร เราได้แม่อะไร
หนูได้
แม่กลมเอามาเข้ามาแม่กลมมา เอาชูอย่างนี้เลยลูกชูอย่างนี้เลยอ๋อเมื่อกี้ลืมให้อ่านลูกบอลนะเนี่ย อ้าวนำเสนอเลยใครก่อน แม่แรกมาตราตัวสะกดแม่ ตัวเดียวคือสะกดตัวเดียวแม่กงมีงองูตัวเดียวอ้าวใครได้แม่กงอ่าน อ้าวคำว่าอะไรลูก
ร้องเพลง
ร้องเพลงเห็นป่ะร้องสะกดยังไงสะกดพร้อมกันรอ องอ รองไม้โท ร้องร้องงองูสะกดใช่ไหมลูกแม่กงเพลงเพลงพอรอเองอเพลงอะไรสะกดลูกงองูสะกดนี่คือแม่กงมีคำว่าอะไรอีก
กวาง
กว้างแม่กงไหมชูให้เพื่อนดูด้วยกว้างโอ้โอยังไม่ได้แปะกาว กว้างคำว่าอะไรอีกเดี๋ยวจะให้คิดมาตราตัวสะกดเป็นกลุ่ม มีคำว่าอะไรอีกหมดยัง
กางเกง
กางเกงใช่ไหมลูกแม่กงนะกางเกงคำไหนอีก
แปรง
อะไรนะ แปรงแม่กง ต่อไปหมดยังลูก หมดแล้วอ้าวต่อไปแม่กลมอ้าวกิ่งนำเสนอแม่กลมสิลูกคำว่าอะไรชูให้เพื่อนดู อ่านแล้วก็ชูให้เพื่อนดูคำว่าอะไร
นม
นมมอม้าสะกดใช่ไหมตัวเดียวตรงมาตราตัวเดียวอะไรอีก
ฉลาม
ฉลามอะไรอีกลูก
ส้ม
ส้มแม่กลมไหม จำนะต่อไปอะไร
ไอติม
ไอติมเดี๋ยวจะให้แข่งกันคิด ต่อไปอะไรอีก
เสียม
เสียมแม่กลมไหมกลมตัวเดียวใช่ไหมที่สะกดเนี่ยเขาเรียกตรงมาตราต่อไป พีทได้แม่อะไรลูก แม่กง แม่กงงองูแม่กงไปยังไม่กี้
ไปแล้ว
ไปแล้วนี่อ้าวแม่กงซ้ำไปแล้วเอากินนำพีทนำเสนอด้วยก็ได้คำว่าอะไรง่ายๆคำว่า
ช้าง
อ้าวช้างพูดตามเพื่อนคำว่าอะไร
ช้าง
ต่อไปลูก
กระทง
พูดตามพูด พูดตาม
เลี้ยง
งองูไหมรออีงอ กล่อง
ผึ้ง
เก่งมาก หมดยังเกยเกิลมีไหมยังไม่ถึงหนึ่งเหน่งได้อะไรลูก เหน่งได้แม่กงอ้าว ข้าวบอกเพื่อนหน่อยคำว่าอะไรเหน่งคำว่าอะไรลูก ธง อะไรอีก มะม่วงอะไรอีกลูก อ่าง
ลูกโป่ง
เก่งมากปรบมือให้เพื่อน ทีนี้ เราจะ ให้นักเรียนนะคะ คำว่าอะไรคะ มาหยิบก็ได้ หยิบไปช่วยเพื่อนดูคำว่าอะไร กลุ่มละ3กลุ่มละ คนละอันเลย แจกคนละอันเลย อ่านให้เพื่อนฟัง ที่ทำกันมาเนี่ย กลุ่มแรกคำว่าอะไรเอาออกไปออกไป เร็วคำว่าอะไร คำว่าอะไรอันนี้แม่อะไร คำว่าอะไรออกชูเพื่อนดูหน่อยเดี๋ยวเราจะเอามารวมเป็นลูกบอล นะคะเป็นสื่อลูกบอลคำว่าอะไรเอาอ่านทุกคนอ่าน คำว่าอะไรอ่านชูให้เพื่อนอ่านก็ได้อะคำว่าอะไรลูกอันนี้คำว่า อ้าวสะกดค่ะสะกด อ้าวเก่งมากหมูนั่งต่อไป
ไม่เอกเต่า
แม่อะไร กอกาแค่แม่กอกาต่อไป อ้าวสะกดค่ะ
กอ อา กะ ปอเอาเป่าไม่จัตวาเป่า
กระเป๋าคำสุดท้าย
เก้าอี้กอ
สะกดสะกด
อ อีไม่โท อีเก้าอี้
อ้าวเก่งมากทีนี้ครูแจกลูกบอลอันนี้ไปแล้วเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มคิด คำช่วยกันคิดและวางแผนนะคะ มีงานสองงาน ให้คิดคำมาตราตัวสะกด ตรงมาตรา ในกลุ่มช่วยกันนะคะ ช่วยกันนะคะ ในกลุ่มช่วยกันคิด แม่กอกา หมู่นี้เอาแม่อะไร แม่อะไร แม่อะไร เอาวางแผนช่วยกันคิดจะเอาแม่อะไรแล้วคิดมา ตรงมาตราเอากลุ่มนี้แม่อะไรช่วยกันคิดมา อันนี้หนึ่งงานนะหนึ่งงานที่ช่วยกันคิดนะ อันนี้หนึ่งงานให้ช่วยกันคิดต่อไป อ้าว ฟังค่ะนักเรียนเก็บก่อน หรือจะแข่งกันเลย เอาแข่งกันเลยพร้อมไหม อ้าว1 2 3เอางั้น2 นาทีเดี๋ยวตกแต่งทีหลัง ครูมีงานให้เยอะอยู่เอาเร็ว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 คิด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 เอาแม่อะไรนักเรียนดูจากลูกเต๋าที่เราทำก็ได้ใช่ไหมเราจะเอาแม่อะไรดูลูกเต๋าเลยแล้วเขียนเร็วเร็วใครเขียนได้เขียนเราเขียนได้ไหมไม่เขียนละลูก ให้โน้ตเขียนดิเนี่ยแม่เอาแม่กอกาก็เดี๋ยวดูทำนี่เลยเนี่ยง่ายๆเอาไปเขียนเอาเร็วค่ะ เอาได้ยังได้ยังเร็วเร็วเร็วคิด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  เอาเร็วคิดช่วยกันสิลูกช่วยกันช่วยกันดูจากลูกเต๋าดูจากลูกเต๋าช่วยกันเร็วเร็วเร็ว2 นาที2 นาที เดี๋ยวตกแต่งที่หลังนำเสนอก่อน
นี้นะ
อ้าวเขียนคิด ในรูปวัวอ่ะ อ้าวได้ยังคะเร็วเร็วกลุ่มไหนเสร็จลุกมาเลยค่ะกลุ่มไหนเสร็จลุกมาเลย ที่เราทำลูกเต่าไปนี่แหละ ที่เราทำลูกเต่าไปนี่แหละ กลุ่มไหนกลุ่มไหนเสร็จแล้วลุกเลยค่ะกลุ่มไหนเสร็จก่อนชนะ เร็ว เร็วเร็วเอาแค่5 คำอ้าว5 คำเร็วไม่เสียเวลา5 คำ เร็ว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  อ้าวเยี่ยมมากเลยเอา6 คำเชิญ มานำเสนอ2 คนพอ อ้าวตัวแทนพอมาเร็วเดี๋ยวหมดเวลาละ มา เข้ามา2 คนมั่นใจลูกมั่นใจเก่งมาก มาตราอะไรนำเสนอและอ่านให้เพื่อนฟัง แม่อะไรนะ แม่เกอแม่กง แม่กงคืององูสะกดใช่ไหมเอาอ่าน กวาง เอาฟังเพื่อนก่อนลูกฟังเพื่อนนำเสนอก่อนเร็วๆเอากลุ่มเดียวพอ
กองไม้เอกกอง
กล่องต่อไปอะไรคำว่าอะไร
กองไม้โทก็
กล้องงองูถูกต้อง
ปลอแองงอแป
ปรอแองอแปรงถูกไหมลูกถูกต่อไปอะไร
ชออางอ
ชองอช้างไม่โทช้างถูกไหมลูกถูกอ้าวเก่งมากปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ้าวทีนี้ สรุป
ครูขอสรุปก่อนนะ
อ้าวสรุปค่ะ อ้าวฟังก่อนเดี๋ยวครูให้นำเสนออ้าวสรุปก่อนนะคะ สรุปวันนี้ครูสอนเรื่องอะไร มาตราตัวสะกด แม่อะไรบ้างคะ แม่กอกา แล้วแม่อะไรอีกคะที่เรารู้แม่อะไรอีก แม่ กลมแม่ กลม นะคะ สองแม่ใช่ไหมแล้วก็มีแม่เกยแม่เกลตรงมาตราวันนี้ครูจะให้นักเรียนทำลูกเต๋าแม่ เกิล แม่เกิลแล้วมานำเสนอสัปดาห์ ในชั่วโมงหน้านะคะอ่ะ เดี๋ยวนักเรียน เดี๋ยวครูแจกให้ทำนะคะแล้ว นักเรียนก็มานำเสนอ ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ พอแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าอ่ะ สวัสดีค่ะ
ทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
เก่งมากทบทวนนะคะนักเรียน